สวัสดีค่ะ
ดีครับ
อรุณสวัสดิ์ เช้าวันจันทร์
อ่า
เหมือนที่เรียนให้ทราบเนาะ ทางนี้มีข้าวเช้าให้เรา
ใช่
แต่เขาวันนี้เขาอยากกินข้าวยำ แต่เดี๋ยวจะขอแม่ ลดพริกให้เขา
อืม
แล้วก็จะกินขนมจีนเหมือนเดิม แล้วก็อ้อข้าวยำเขาต้องลดข้าวด้วย เพราะเดี๋ยวเขาเยอะไป ส่วนตัวเองเดี๋ยวตัวเองจะอาจจะเปลี่ยนเจ้าข้าวหมกไก่อีกทีไหม
ไม่เปลี่ยนแล้วนะ
อ้าว
เดี๋ยวเราไปลองอย่างใหม่
<laughs> โอเค เนาะ เมื่อกี้ตัวถามว่าเราจะเดินกลับทางถนน
เดี๋ยวจะไปเดิน
หรือเราจะเดินทางทะเล สรุปเขาก็เลยบอกว่ามาทะเลเถอะ เอาเท้าแตะน้ำไหมคะลูกทัวร์ อ๋อลูกทัวร์จะเดินอย่างนี้เหรอ โอเค วันนี้ไม่มีแสงหรือว่าเขาคิดไปเอง หรือเพราะเขาสายแล้ว
หายแล้ว
เป็นเด็กนี่ดีเนาะ ไม่หนาวด้วย ตัวเองเล่นน้ำตอนก่อนกลับอีกไหม
ไม่แล้ว
พอแล้วเหรอ
ไม่แล้ว
เมื่อวานเขานอนหลุมไหนนะ อ๋อหลุมตรงนั้นนี่ที่เขานั่ง จากการที่ได้ไปมาเมื่อวานเลยทำให้รู้ว่าจริงๆเดี๋ยวพอ เลยต้นมะพร้าวที่นอนนะคะ แล้วถ้ามองเห็นเรือเรือข้างหน้าเนาะก็คือถึงตลาดแมวแล้ว เนี่ยค่ะ จะเห็นหัวเรือสีแดงๆข้างหน้าหน่อยนึง ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่า ก็จะถึง อรุณสวัสดิ์ฟอร์มสิชลนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่ตลาดแมวอีกทีนะคะ
ได้เลย ความรู้ใหม่นะ
เหนื่อยไหม จะถึงแล้วเนี่ย ตรงเรือก็ถึงแล้วลูก
อยากล้างเท้าอยาก
ยังไม่ต้องล้างค่ะ เดินไปก่อน ไปเลย
สวยๆจัง
ไป
ให้ผมมาใส่
หรือเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวขากลับเราเดินมาทางนี้ไหมแล้วค่อยมาเอาไหมเพราะเดี๋ยวเราต้องไปกินข้าวเนาะ
โอเค
เอากองไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวขากลับเรามา เนี่ยที่ป้าบอกว่าอยู่ตรงถึงเรือก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเราขากลับเรามาเอานะแล้วเราเก็บเพิ่มนะโอเคไหม แล้วไปฝากเพื่อนด้วยเนาะ โอเค จะได้ไม่ต้องห่อไปดูขนมป่ะ แล้วเดี๋ยวกลับไปค่อยไปล้างเท้าทีเดียวเนาะคนเก่งเนาะเห็นป่ะเนี่ยได้หอยไปฝากเพื่อนเต็มเลยโอเคไหม โอเคไป ขอหนูดูหน่อยนะคะ
ปลาตัวเล็ก
ตัวเล็ก
โหไม่เล็กนะเนี่ย
ๆอืม
ว้ายไม่นะลูก
เฮ้ยอะไรอะไร
แล้วก็ยืนตกอย่างเงี้ยเหรอคะ
จ้า
ใช้กุ้งเป็นเหยื่อเหรอคะแม่
อืม
โอ้เก่งจังเลยโอ้ยเหยื่อนิดเดียวเอง อ๋อแล้วเขาก็ว่ายมากินแล้วแม่ก็ตก
อืม
หมดกระติกนี่พอไหมคะ
อืมได้ไม่ใช่หมาเนาะ แล้วก็กระป๋าหลาเลยผีหมาไข่เรียน
อ๋อ
นี่มาไข่ทุเรียน
มาขายทุเรียน
อ๋อมาเล่น
มาเล่นเฉยๆ มาขายทุเรียนที่ตลาดปลา ก็เลยมายืนตกปลาเล่นๆอย่างเงี้ยเหรอตัวเอง
อ่าใช่
<laughs> แล้วได้ด้วยนะ
อืม
พวกนี้มันขึ้นอยู่กับ skill จริงๆเลยเนาะ จะถึงตลาดปลาแล้วค่ะ อง
อันยองอันแยง
<laughs> ถึงแล้ว ที่เราบอกเนาะว่าถ้าพอเราเคยมาเราจะรู้ว่าจุดอะไรนะ จุดสังเกตก็คือ
ก็คือพื้นที่จอดเรือเยอะ
เรือ เอาละ แม่นั่งหาหมอกรอละ
ๆเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นใช่ปะมาบ่อยใช่ปะมีขนมจีนร้านนี้ที่บอก
แต่แม่จะแม่จะให้หนูกินอันนี้
ได้ต้องแบ่งแบ่งกันนั่งไงแบ่งกันนั่งไปเดินไปตรงนู้น
ตามมานะ
โอ๊ยโอ๊ย
เขาขอขนมรวงผึ้งวันนี้เขาอยากกิน ของขวัญล้างมือด้วยนะลูก ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเองแล้วว่าตัวเองจะกินหรือเปล่า เอ้ย กินอะไรไม่ใช่กินหรือเปล่า โต๊ะมีนั่งอยู่ใช่ไหม เขากำลังกินอยู่ ไปทางอื่นก่อน อ้าว สีดำนั่นคืออะไร
ไม่ดูขนมนะ
อ๋อ หนังยาง ขนมครกไม่เอาแล้ว อิ่ม เนี่ย ถึงถามว่าตัวเองลองเจ้านี้ไหม ตรงนี้ข้าวยำเหมือนกัน
ข้าวยำ
กี่โมงแล้วคะ
แปด แปดโมงตรง
เอาอันนี้สองอัน แม่สวัสดีค่ะ เอาสองอันค่ะ
ก็
ค่ะ ชอบอันนี้ <laughs>
กินแล้วใช่ไหม
กินแล้วค่ะ
วันนี้ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่
ขอบคุณ
สิบบาท
อันนี้คือหมดแล้วเหรอ
ที่เหลือขายหมดแล้วเหรอคะแม่
ยัง
อ๋อ เขา เขาถาม
วันนี้ดูน้อยกว่าเมื่อวานอ๋อ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์นะวันอาจันทร์ อ๋อ ร้านขายกะทิ คั้นสดสด
แล้วจ้าขนมจีนจ้า
อันนี้อะไรอะคะ
ยำยำปีกล้วยค่ะชุดสามสิบบาท
ยำปีกล้วย
อร่อยนะจ๊ะลองดูไหมสามสิบเอง
เอาเอาถุงหนึ่งค่ะพี่
เท่าไหร่นะ
สามสิบค่ะ รับตังค์จากป่าค่ะพี่ <laughs> ร้านขนมจีนนะนุ้น ไปค่ะ แต่ลองเดินไปล็อกนู้นก่อนมันมีพวกขนม เจอกันที่ร้านนะ
ได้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 
ตัวเองกินอะไรอ่ะ คอมมินดูแบบ
ว่าลูก ว่าเม็ดเล็ก
โตว่างละ ว่างยัง โอ้ยทุเรียน
มาดูก่อนค่ะ กองกองเนี่ยโตน้องมาเร็วรอยเดียวรอยเดียวเลยค่ะเลือกได้เลยค่ะกรอบนอกนุ่มใน
อันไหนกรอบสุดอะคะพี่
กรอบสุดนี่เลย
เท่าไหร่อะคะ
ร้อยหนึ่งค่ะ
เอากล่องหนึ่งค่ะพี่
ค่ะ
อันนี้กรอบสุดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค เอาอันนี้ค่ะ อันนี้ทุเรียนอะไรคะพี่
ทุเรียนหมอนทองจ้า
อ๋อหมอนทองโลเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ โลละร้อยเหมือนกันค่ะ
โลละร้อย
ค่ะไอ้นี่สวนเอง
อ๋อสวนพี่เอง
สวนอ่าตัดมาจากสวนค่ะ
ตัดมาจากสวน
ขาย ขายถูกได้แต่ถ้าขายแบบนี้ขาดทุนตายถ้าซื้อมาขอบคุณค่ะ
<laughs> ขายดีๆค่ะพี่
จ้าขอบคุณค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
จ้า
แม่หนูเอาข้าวยำ หนูจะขอลดข้าวแล้วก็ลดพริกอันนี้หนูกิน
จ้าจ้า
ไอ้นั่งเลย เดี๋ยวไม่รู้จะกินอะไร หรือเอาขนมจีนของพี่จ๋า อะไรเหรอ ส้มโอเหรอนะ
ไปจานเดียวเหรอ
เอาจานเดียวเหรอ
จานเดียวค่ะ
จานเดียวค่ะแม่
ลดข้าวลงหน่อยค่ะพอดี
พอแล้วค่ะแม่
ข้าวเยอะ
<laughs> เอาเครื่องเท่าเดิม อันนี้น้ำปลาหรือน้ำบูดู
น้ำปลา
วันนี้ก็ยังเป็นน้ำปลา สุดรอสี่คนลูก
บูดูมันยังเลย
ไม่ไปโรงเรียนเหรอวันนี้วันจันทร์
โนเขาปนโนอยู่ทงจีน
หยุดอะไรนะ
มันก็ปิดทงจีนโรงเรียนแค่
อะไร
ทางแค่ทางไทย
อะไรทาง
โรงเรียน
ไม่ไม่ค่ะ เมื่อกี้หยุดหยุดอะไรจีนนะคะ
โรงเรียนปิด
อ๋อโรงเรียนปิด
ใส่ใส่พริกนัว
ใส่พริกนิดเดียวหนูใส่เองได้ไหม
ได้
เนี่ยค่ะแม่อยากได้แค่นี้ค่ะพริก แม่ถามใส่ทำไม พี่ซื้อทุเรียนให้ อ้าหมอนทอง โลละร้อย ตรงนี้ โอ้ มีส้มโอด้วย
มาซื้อส้มโอวันนี้
เมื่อวานไม่มีส้มโอ
วันนี้ได้กินส้มโอ ชิมข้าวยำพี่ปะ แต่ไม่เผ็ดนะ เพราะพี่โรยพริกเอง เรียบร้อยใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ไอ้กินอะไรอ่ะวันนี้
ยังไปเดินหาแถวนู้น
โอเค ดูแลตัวเองนะ คุณพี่คะน้องเอาขนมจีนเหมือนเดิมค่ะ ดีทีปะ <laughs> ยำปีอะไรอย่างสักอย่างเนี่ยแหละ ไง ลุงนอนอันกลางกับหลานไหม โอ้ยดูง่วงแล้วอยู่ดีๆก็ง่วง
แต่ตา
อ๋อแสบตา
แต่ตาก็เลย
ไปเราไปเก็บหอยกันดีกว่าไหม
ไปกันค่ะโอ้ลงไม่ได้
เอาเอาวัยรุ่น วัยรุ่น
ใจร้อนเกินไปแล้ว
ว่างก็ตามไปนะ
น้องขวัญน้องขวัญกลับไปกับป้าสงก่อนนะ เดี๋ยวแม่จ๋านอนเล่นที่นี่แล้วเดี๋ยวแม่จ๋ากลับไปหานะ
เต็มกระติกไหมคะ เต็มไหมคะ ไม่เต็ม อ้ายตรงนู้นเยอะอยู่ ไป เดินไปเก็บไป แม่จ๋าตามมานะบ๊ายบายแม่จ๋าก่อน ไปไปเก็บหอยกันก่อน แม่จ๋าจะได้ไม่ต้องรอเรามาทางนี้ขวัญ ไปมาทางนี้